รันดร์
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นในระหว่างที่ไปนมัสการที่กรุงเยรูซาเล็มในงานฉลองนั้น บางคนเป็นชาวกรีก เขาไปหาฟิลิปซึ่งมาจากหมู่บ้านเบธไซดาในแคว้นกาลิลีและถามว่าท่านครับ พวกเราอยากเห็นพระเยซูเจ้า ฟิลิปจึงไปบอกอันดรูแล้วอันดรูกับฟิลิปจึงไปทูลพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสตอบเขาว่าเวลาที่บุตรแห่งมนุษย์จะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์มาถึงแล้ว เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงในดินและตายไป มันก็จะเป็นเพียงเมล็ดเดียวเท่านั้นแต่ถ้ามันตายมันก็จะบังเกิดผลมากมาย ผู้ที่รักชีวิตของตนย่อมจะสูญเสียชีวิตนั้นแล้วผู้ที่พร้อมจะสละชีวิตของตนในโลกนี้ก็ย่อมจะรักษาชีวิตนั้นไว้สำหรับชีวิตนิรันดร ผู้ใดรับใช้เราผู้นั้นจงตามมาตรง จงตามเรามาเราอยู่ที่ใดผู้รับใช้ของเราก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ผู้ใดรับใช้เราพระบิดาจะประทานเกียรติแก่เขา บัดนี้ใจของเราหวั่นไหว เราจะพูดอะไรเล่าจะพูดหรือว่าข้าแต่พระบิดาเจ้าโปรดช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเวลานี้ไม่ใช่เพราะข้าพเจ้ามาเพื่อเวลานี้ แต่พระบิดาเจ้าข้าโปรดประทานพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระนามของพระองค์เถิด แล้วมีเสียงดังจากฟ้าว่าเราได้รับพระเกียรติรุ่งโรจน์แล้วและจะให้อีก ประชาชนที่ยืนอยู่ที่นั่นได้ยินเสียงจึงพูดว่าฟ้าร้อง บางคนว่าทูตสวรรค์พูดกับเขาพระเยซูเจ้าตรัสว่าเสียงนี้เกิดขึ้นมิใช่เพราะไม่ใช่เพื่อเราแต่เพื่อท่านทั้งหลาย บัดนี้ถึงเวลาที่จะพิพากษาโลกแล้วบัดนี้เจ้าแห่งโลกนี้กำลังจะถูกขับไล่ออกไป เมื่อเราจะถูกยกขึ้นจากแผ่นดินเราจะดึงดูดทุกคนเข้ามาหาเรา พระเยซูเจ้าตรัสเช่นนี้แสดงว่าพระองค์ทรงทราบว่าจะสิ้นพระชนม์อย่างไร พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องที่รักเรา กำลังเข้าสู่การฉลองปัสกา วันอาทิตย์หน้าก็เป็นวันอาทิตย์ใบลานแล้ว บทอ่านพระวาจาของพระก็กำลังเตรียมใจเราเพื่อการฉลองปัสกา พ่ออยากแบ่งปันพระวาจาของพระให้พี่น้องสองข้อ ข้อที่หนึ่งคือคำว่าพันธสัญญา ข้อที่สองก็คือคำว่าเวลาของเราพระเยซูเจ้าบอกว่าเวลาของเรามาถึงแล้ว ข้อที่หนึ่งพันธสัญญา ในบทอ่านที่หนึ่งประกาศกเยเรมี ได้บอกว่าพระเจ้าจะทรงทำพันธสัญญาใหม่ กับพงศ์พันธุ์อิสราเอล และพงศ์พันธุ์ยูดาห์ แสดงว่าต้องมีพันธสัญญาเก่า พันธสัญญาเก่าก็คือพระเจ้าทำพันธสัญญากับชาวอิสราเอล ที่ภูเขาซีนาย โมเสสพาชาวอิสราเอลอพยพออกจากอียิปต์พระเจ้าช่วยเขาให้เป็นอิสระจากการเป็นทาส เมื่อมาถึงจุดนัดพบคือภูเขาซีนายพระเจ้าได้มอบพระบัญญัติสิบประการให้โมเสส และก็ทำพันธสัญญา ชาวอิสราเอลก็สัญญาว่าจะนับถือพระเจ้าแต่ผู้เดียว จะไม่นอกใจจะไม่ไปกราบไหว้พระอื่น แต่แล้วพวกเราก็รู้ในประวัติศาสตร์ในพระคัมภีร์พระธรรมเก่า ชาวอิสราเอลเมื่อ เดินทางไปยึดดินแดนพันธสัญญา ดินแดนที่พ่อแม่เดิมเคยอยู่สมัยอับราฮัมนุ่น พวกเขาก็ได้กลับไปสู่บ้านเกิดของเขา แต่ที่สุดมาชาวอิสราเอลก็ หันไปกราบไหว้พระเท็จเทียม ไปเอารูปปั้นรูปเคารพรูปสัตว์มากราบไหว้กัน พระเป็นเจ้าก็รู้สึกเสียใจ ที่ชาวอิสราเอลนั้น ลืมความรักของพระองค์ ดังนั้นพระเป็นเจ้าจึงพูดกับชาวอิสราเอลผ่านทางประกาศกเยเรมีวันนี้ เราจะทำพันธสัญญาใหม่กับพงศ์พันธุ์อิสราเอล และพันธสัญญาใหม่นี้จะเป็นพันธสัญญาที่ ลึกซึ้ง เที่ยงแท้กว่าพันธสัญญาเดิม เพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าพูดว่าอะไร องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส เราจะใส่ธรรมบัญญัติของเราไว้ในเขา เราจะเขียนธรรมบัญญัติไว้ในใจของเขาเราจะเป็นพระเจ้าของเขา ต่อไปนี้พันธสัญญาของพระองค์ พระองค์จะทำในใจของเราแต่ละคน พันธสัญญาใหม่นี้เป็นจริงเป็นอันสำเร็จก็คือ ในองค์พระเยซูเจ้านั่นเอง เพราะพระเยซูเจ้าก่อนสิ้นพระชนม์ พระองค์ทำพันธสัญญาใหม่ พระองค์หยิบปังขึ้นมาแล้วบอกว่านี่คือกายของเรา จงรับไปกินทั่วกันเถิด เสร็จแล้วพระองค์ก็ยกถ้วยเหล้าองุ่นขึ้นมา แล้วพระองค์บอกว่านี่คือโลหิตของเรา โลหิต แห่งพันธสัญญาใหม่ ที่จะหลั่งออกเพื่อยกบาปของพวกท่าน พระเยซูเจ้าเอาเลือดเนื้อของพระองค์ เอาร่างกายของพระองค์ที่จะตายบนไม้กางเขน เป็นเครื่องบูชา แทนพันธสัญญาเก่า พระองค์เอาชีวิตของพระองค์เองเป็นพันธสัญญาใหม่ ที่จะทำให้เราทุกคน ได้คืนดีกับพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้น วันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์พวกเราจำได้เนาะ เราจะมีพิธี ระลึกถึงการตั้งศีลมหาสนิท นั่นคือการที่พระเยซูเจ้าทำพันธสัญญาใหม่ ด้วย พระกายและพระโลหิตของพระองค์นั่นเอง พี่น้อง เวลาที่เราพูดถึงพันธสัญญาใหม่ ก็เตือนใจเราว่า เราทุกคนก็ได้ทำพันธสัญญากับพระเจ้าทุกคน นั่นคือเวลาที่เรารับศีลล้างบาป บางคนรับศีลล้างบาปตอนโต เราก็ตอบ ด้วยตัวเองพูดด้วยตัวเอง แต่บางคนพ่อแม่อุ้มมาตั้งแต่เกิด พ่อแม่ทูลหัวจะเป็นคนพูดแทนเรา เราจะสัญญากับพระเจ้าในศีลล้างบาป ว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อพระองค์ เราจะเชื่อยึดมั่นในพระองค์ และเราก็จะละทิ้งบาป นั่นแหละ และทุกวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ เรามีพิธีเสกไฟเสกน้ำเสกเทียนปัสกา ในวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์นั้น เราจะมีพิธีรื้อฟื้นศีลล้างบาป เตือนใจเราว่าเราได้สัญญากับพระตั้งแต่เกิดแล้วนะ ว่าเราจะ เชื่อในพระองค์เราจะนมัสการพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเห็นไหม เอาละเพราะฉะนั้นก็พระวาจาวันนี้เตือนใจเรา ให้เราซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้า โดยเฉพาะ เราจะ ติดตามพระองค์ เหมือนอย่างที่พระเยซูเจ้า เรียกบรรดาอัครสาวกจงตามเรามา พระเยซูเจ้าก็เรียกเราทุกคน ให้เราตามพระองค์ แล้วเราก็เห็นตัวอย่าง ของบรรดาอัครสาวกในเวลานั้น เขาติดตามพระเยซูเจ้า จนถึงที่สุด และก็ได้มอบชีวิตเป็นมรณสักขีเกือบทุกคนนะ ข้อที่สอง ในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าพูดถึงเวลาของเรา พระเยซูเจ้าบอกว่าเวลาของเรามาถึงแล้ว เวลาที่เราจะถูกยกขึ้น และดึงดูดทุกคนให้มาหาเรา แล้วพระเยซูเจ้าบอกว่าเวลาของบุตรแห่งมนุษย์มาถึงแล้ว บุตรแห่งมนุษย์จะได้รับเกียรติ เวลานั้นพี่น้องเข้าใจไหมหมายถึงอะไร พระเยซูเจ้าบอกว่าเวลาของเรามาถึงแล้วก็คือเวลาที่พระองค์จะต้องถูกตรึงกางเขน แต่พระเยซูเจ้าพูดกลับกัน เวลาถูกตรึงกางเขน เป็นเวลาที่พระองค์ถูกทรมานและตาย หลายคนเข้าใจว่าพระเยซูเจ้านั้นหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว แต่พระเยซูเจ้าบอกว่าเวลาที่พระองค์ถูกตรึงกางเขนนั่นแหละ เป็นเวลาที่พระองค์จะไถ่บาปมนุษย์ เป็นเวลาที่พระองค์จะได้รับเกียรติ เป็นเวลาที่พระองค์รอคอย รอคอยเพื่อให้เวลานี้มาถึง เพราะพระองค์ตั้งใจ พระองค์มาในโลกก็เพื่อไถ่บาปเรา เพราะฉะนั้นกางเขนสำหรับพระเยซูเจ้า จึงไม่ใช่เครื่องทรมาน กางเขนสำหรับพระเยซูเจ้าเป็นเหมือนกับบัลลังก์ บัลลังก์ของกษัตริย์ที่ขึ้นนั่ง เป็นเวลาที่ได้รับเกียรตินะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเราก็จะเข้าใจว่า พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงไถ่บาปเราผ่านทางไม้กางเขน เป็นเวลาที่พระเป็นเจ้าได้มอบเกียรติให้กับพระองค์โดยทางไม้กางเขนนั่นเอง วันนี้ลูกหลานของเราจะรับศีลมหาสนิทและศีลกำลัง ศีลมหาสนิทมีใครบ้างยกมือดูสิอ้าวลูกหลานที่จะรับศีลมหาสนิทโอ้ดีมากอ้าวศีลกำลัง อ่าดีมาก วันนี้พ่อสะกิดใจตรงที่ขนมปัง เห็นแล้วไม่ใช่ว่าอยากกินนะเออขนมปังนี้ไม่รู้ซื้อมาจากที่ไหนสวยมากนะคุณพ่อสะกิดใจไม่ใช่เพราะว่าคุณพ่อหิวและอยากกิน สะกิดใจคือว่า พ่อคิดถึงพ่อไปแสวงบุญที่อิสราเอล เราไปตรงที่พระเยซูเจ้าทวีปลาและขนมปัง ในพระวรสารบอกว่าพระเยซูเจ้าทวีขนมปังห้าก้อนและปลาสองตัว แต่ถ้าว่าตรงที่นั่นเขาทำขนมปังใหญ่มากเท่ากับโต๊ะกินข้าวนี่แหละ เขาทำสี่ก้อน เขาไม่ได้ทำห้าก้อน แล้วมีคำถามบอกว่าก้อนที่ห้าอยู่ที่ไหน พวกเราตอบไม่ถูก พวกเราตอบถูกไหมลูก ขนมปังห้าก้อนแต่เขาทำแค่สี่ก้อนแล้วก้อนที่ห้ามันหายไปไหนรู้ไหมก้อนที่ห้าอยู่ที่ไหน ไม่รู้ ก้อนที่ห้าก็คือ พระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท นั่นแหละเขาต้องการสื่อ ขนมปังก้อนที่หายไป อยู่ที่ไหน ก็คืออยู่ในศีลมหาสนิทนั่นเอง พระเยซูเจ้า พระกายพระโลหิตของพระองค์ เป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะรับศีลมหาสนิทครั้งแรก พ่ออยากพวกเราว่าอยากบอกว่า พระเยซูเจ้าอยู่ไหน พระเยซูเจ้าอยู่ในใจเรา โดยทางศีลมหาสนิท ทุกครั้งที่เรารับศีลมหาสนิท พระเยซูเจ้าเสด็จมา ประทับอยู่ในใจเล็กๆ ใจของเราที่มีความอ่อนแอ พระเยซูเจ้ามาประทับอยู่กับเรานะ พ่อ อยากจะบอกว่า ไม่มีอะไร ที่จะมีค่าเทียบเท่ากับศีลมหาสนิท คือพระกายพระโลหิตของพระเยซูเจ้าทำไม เพราะว่าสิ่งอื่น สิ่งอื่นก็เป็นวัตถุ เป็นสิ่งที่เราซื้อได้ เช่นเงิน ทองเพชรนิลจินดาเป็นวัตถุเราซื้อได้ ความสนุกสนานเราซื้อได้ แต่ศีลมหาสนิท เป็นชีวิตของพระเยซูเจ้า เป็นเลือดเป็นเนื้อของพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท นี่แหละพ่อถึงบอกว่าศีลมหาสนิท มีค่ายิ่งกว่าสิ่งใดๆ และเราจะพบ เราจะได้ศีลมหาสนิท ก็ในบูชามิสซาเท่านั้น บางคนบอกว่าโอ้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ไม่ไปวัดไม่ไปหรอก วันอาทิตย์นู่น ไปเดินห้างดีกว่า วันอาทิตย์ไปไหน ไปเที่ยว เราลืมว่า เรายังมีศีลมหาสนิทที่มีค่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นๆเพราะฉะนั้น วันอาทิตย์ ถ้าคนที่มีความเชื่อ เขาก็จะบอกว่ามาวัดก่อน มารับพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิทก่อน แล้วถึงไปที่อื่นจะไปเล่นจะไปไหนก็ตามนะเพราะฉะนั้น พระเยซูเจ้ารอคอยเรา และอยากจะมาอยู่ในใจเราทุกๆคน อีกประการหนึ่งก็คือศีลกำลังวันนี้ลูกๆจะรับศีลกำลัง เรามักจะท่องบอกว่า ศีลกำลังคือ นะศีลศักดิ์สิทธิ์ที่พระเยซูเจ้าประทานให้ เพื่อประทานพระจิตพร้อมกับพระคุณเจ็ดประการ อ่าลูกๆศีลกำลัง ลองท่อง พระคุณของพระจิตเจ็ดประการดังๆดูสิอ้าวพร้อมกันเด้อ พระคุณของพระจิตเจ็ดประการอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม หนึ่ง อ่าเก่งมากนะพระคุณของพระจิตเจ็ดประการ แต่พระคุณของพระจิตเจ็ดประการนี้ รวมแล้ว รวมกันแล้วได้หนึ่งประโยค ประโยคที่ว่านั้นก็คือพระคุณของพระจิตเจ็ดประการ ทำให้เรา คล้ายคลึงกับพระเยซูเจ้า ทำให้เราเป็นพยานถึงพระเยซูเจ้า ต่อหน้าคนอื่น ทำให้เรากล้า ที่จะ ประกาศ ข่าวดีของพระเยซูเจ้า ทำให้เรากล้าที่จะปฏิเสธ ความชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดี นี่แหละ นี่แหละคือพระคุณของพระจิตเจ็ดประการนะ ดังนั้นก็ขอพระเป็นเจ้า ได้อวยพระพรพี่น้องทุกคนเป็นต้นลูกหลานของเรา เพื่อเขาจะได้สามารถ เดินไปกับพระเยซูเจ้าและก็มีความใกล้ชิด มีความรักต่อพระเยซูเจ้ายิ่งวันยิ่งมากขึ้น